บทความอิงธรรมะ เล่มที่สิบ ชุด ส่องชีวิต สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพจ เฟซบุ๊ก ชีวิตติดธรรม โดยเล็กจันทร์ คำนำ บทความอิงธรรมะเล่มที่สิบ ชุดส่องชีวิต สองพันห้าร้อยหกสิบแปด บทความอิงธรรมะเป็นเพียงความรู้สึกที่เกิดขึ้นในจิตใจของข้าพเจ้าจากการใช้ชีวิตประจำวัน หากกระจ่างชัดในข้อธรรมหมวดใด ที่สัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสอนไว้แก่สัตว์โลก ข้าพเจ้าจึงนำมาเขียนบันทึกไว้ เพื่อทรงจำและเตือนตนเอง ขอใช้โอกาสเวลาที่มีในชีวิตนี้ เขียนบันทึกสอนใจตน ข้าพเจ้า ตั้งใจว่าจะบันทึกมุมมองความรู้สึกที่เกิดขึ้นในจิตใจของข้าพเจ้า ตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ จากต้นปีจนถึงปลายปี จะได้พบเห็นเรียนรู้บทเรียนอะไรจากโลกนี้บ้างหนอ หากบทความอิงธรรมะเล่มนี้ จะพอมีประโยชน์บ้างแต่ญาติญาติเพื่อนเพื่อนกัลยาณมิตร ข้าพเจ้าขอสาธุการในธรรมนี้ด้วยเทอญ มาร่วมส่องชีวิตในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กันนะครับ เล็กจันทร์ กราบนมัสการหลวงปู่ใหญ่ หลวงปู่มั่นภูริทัตโตด้วยเสียงกล้าว ตอน เฮ้อ ลำบาก เทศกาลปีใหม่ปีนี้ ผมปิดร้านตั้งแต่ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อเดินทางไประยองบ้านเกิด ตั้งใจใช้เวลาในช่วงวันหยุดยาวทั้งหมดที่มี อยู่กับแม่เทียมให้คุ้มค่าทุกนาที ในหนึ่งปีผมจะปิดร้านมีวันหยุดพักเพียงไม่กี่วัน จึงไม่ค่อยได้กลับมาเยี่ยมแม่ ออกเดินทางเช้าวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงระยองประมาณบ่ายสี่โมงเย็น เห็นพี่สาวพี่ชายอยู่เป็นเพื่อนแม่พอดี มาคราวนี้ผมจัดเตรียมหนังสือบทความอิงธรรมะ เล่มที่เก้า ชุด กำลังใจคูณสอง มอบเป็นของขวัญปีใหม่แก่ญาติญาติ ด้วยเห็นว่า สิ่งมีค่าที่สุด คือพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า จึงตั้งใจทำด้วยตนเองทั้งหมด ออกมาเป็นรูปเล่มหนังสือ ทั้งพิมพ์ จัดรูปเล่ม จนเข้าเล่มแล้วเสร็จ งานหลักของผมเมื่อมาถึงที่บ้านแม่ คือการซ่อมแซมบ้านให้แม่ เพราะมีความถนัดในงานช่างอยู่บ้าง เป็นงานที่ผมสามารถทำเองได้ พี่สาวขอให้ช่วยปรับปรุงระบบไฟในบ้าน มีปลั๊กและสวิตช์ไฟหลายจุดชำรุด และเสื่อมสภาพ บางตำแหน่งติดตั้งปลั๊กไฟเพิ่มเติมให้สะดวกใช้งานมากขึ้น บานพับประตูห้องเก็บของเกิดสนิมชำรุด จึงเปลี่ยนเป็นบานพับสแตนเลสให้เลย อ่างล้างจานมีน้ำรั่วซึม จึงต่อระบบท่อ เปลี่ยนสะดืออ่างชุดใหม่ มือจับลิ้นชักตู้เก็บของในบ้าน ในครัว ใช้งานมากว่า สี่สิบ ปี ชำรุดแตกหัก จึงเปลี่ยนมือจับใหม่ และติดตั้งราวสแตนเลสกันลื่นในห้องน้ำให้แม่ แม้มีเวลาแก้ไขซ่อมแซมไม่กี่วัน จึงต้องเร่งทำให้ได้มากที่สุด กลับมาเยี่ยมแม่คราวนี้ มีเวลาหลายวันได้อยู่ใกล้แม่นานกว่าปีก่อนๆ แม่แข็งแรงขึ้นมาก สามารถเดินได้ด้วย walker ได้เองแล้ว เวลาเข้าห้องน้ำยังต้องช่วยประคองนั่ง มีโอกาสดูแลแม่ยามเจ็บป่วย ได้เห็นวิถีชีวิตของแม่แบบไม่เคยเห็นมาก่อนเลย เพราะผมต้องห่างจากแม่ตั้งแต่ตอนเข้าไปเรียนมัธยมปลายที่กรุงเทพ จากนั้นได้เรียนต่อระดับมหาวิทยาลัยที่จังหวัดขอนแก่น เรียนจบออกมาทำงานในบริษัทรับเหมาติดตั้งเครื่องจักร ที่ต้องตระเวนทำงานไปในที่ต่างๆ ไม่อยู่เป็นหลักแหล่ง และสร้างครอบครัว ตั้งถิ่นฐานอยู่ที่ขอนแก่น ผมกลายเป็นคนพลัดถิ่น จึงไม่เคยสัมผัสวิถีชีวิตประจำวันของแม่แบบชัดๆ เท่าครั้งนี้มาก่อนเลย แม่เป็นคนที่มีระเบียบมาก มีวินัยสูง ในห้องนอนของแม่ จัดเตรียมเสื้อผ้าไว้เป็นชุดๆ จัดวางอย่างเป็นระเบียบบนชั้นของตู้เสื้อผ้า ผ้าปูที่นอน ผ้าปูรองนอน ถูกจัดเตรียมไว้พร้อมใช้ ไม่ลืมแม้กระทั่งเตรียมถุงพลาสติกใส่ขยะ หิ้งพระในห้องนอน อยู่มุมขวาด้านในของห้อง มีพระพุทธเมตตาเป็นพระประธาน ผมเพิ่งเห็นว่าพระพุทธรูปสามองค์ของเตี่ย ก็อยู่บนหิ้งพระในห้องนอนของแม่ด้วย ตอนเด็กๆ เตี่ยจะให้ผมไปหาเด็ดดอกมะลิ ที่ปลูกอยู่หน้าบ้าน มาโรยใส่อ่างน้ำรูปทรงสี่เหลี่ยมมีแท่นพระอยู่ตรงกลางอ่างน้ำพระทั้งสามองค์นี้ จัดวางไว้ตรงกลางแท่นนั้น เป็นพระพุทธรูปนั่งครองจีวรแบบพระจีนสององค์ อีกหนึ่งองค์เป็นพระศิวลี ทั้งสามองค์เป็นสีทอง ข้างๆหิ้งพระ มีโมเดลโครงกระดูกจำลองสูงประมาณหกสิบเซนที่ผมส่งมาให้แม่นานหลายปีแล้ว วางอยู่บนพื้นข้างหิ้ง ส่งมาให้แม่ใช้พิจารณาอสุภกรรมฐาน ตู้ไม้ข้างเตียงด้านหัวนอน มีวิทยุธรรมะที่แม่เปิดฟังก่อนนอนเกือบทุกคืน แม่เข้าห้องนอนประมาณหนึ่งทุ่มกว่าๆสวดมนต์ทำสมาธิทุกวัน แม่นอนหลับง่ายมากล้มตัวลงนอนไม่นานก็หลับได้ แม่จะตื่นเข้าห้องน้ำประมาณตีสองตีสาม และตีสี่ตีห้า ประมาณตีห้าครึ่งตื่นนอนเตรียมตัวใส่บาตรพระตอนเช้า หกโมงเช้าออกไปรออยู่ที่หน้าประตูรั้ว รอใส่บาตรพระเจ็ดโมงกว่าๆกินข้าว ผมมาเยี่ยมแม่คราวนี้ได้ร่วมสำรับอาหารกับแม่เกือบทุกมื้อ มีความสุขจริงๆและที่สำคัญ แกงหมูที่หนูรอคอย ได้กินทุกวัน บางวันมีแกงเนื้อกวาง และซี่โครงหมูต้มเห็ดหอมด้วยนะ จะบอกให้เมนูโปรดของผมตั้งแต่เด็กๆเลยเด้อนี่ วิถีชีวิตของหญิงชราวัยเก้าสิบสี่ปีท่านนี้ ดำเนินไปแบบนี้ทุกๆวัน ในระหว่างวันนั่งๆนอนๆ เดินบ้างนอนบ้าง ฟังธรรมะดูทีวีวนเวียนอยู่เช่นนี้ ไม่มีภาระหน้าที่การงานให้ทำเหมือนแต่ก่อน ชีวิตต้องอยู่กับกาลเวลาแบบอยู่ไปวันๆ คงเบื่อไม่น้อยเลยทีเดียว เมื่อผมพักจากการซ่อมบ้าน มานั่งนวดขาให้แม่ พูดคุยเฝ้าดูแม่ แอบเห็นแววตาแม่ ที่มองออกไปหน้าบ้าน บางครั้งดูเหม่อลอย บางครั้งดูเศร้าซึม ผมถามแม่ว่า แม่คิดอะไรอยู่ ห่วงอะไร ห่วงใครบ้างไหม เพราะอยากรู้ความรู้สึกนึกคิด ของคนในวัยชรา ว่าจะเป็นเช่นไรในสภาวะนี้ แม่บอกว่า แม่ไม่ได้คิดอะไร ไม่ห่วงอะไรแล้ว อยู่มาถึงอายุเก้าสิบสี่ ผ่านมามีพร้อมทุกอย่าง ลูกๆหลานๆเติบโตกันหมดแล้ว คราวหนึ่ง ผมพาแม่ลุกเดินเข้าห้องน้ำ แม่ใช้ walker เดินเข้าห้องน้ำเองได้ เสียง เฮ้อ ลำบาก เสียงแม่บ่นเบาๆออกมา มันสะกิดผม ให้เห็นร่างกายของแม่ เสื่อมชราภาพลงไปเรื่อยๆ ตอนนี้เจ็บป่วยจากการล้มกระดูกหัก ทำให้เดินไม่คล่องเหมือนเดิม ผิวหนังของแม่เหี่ยวย่น บอบบาง และเริ่มใสกว่าแต่ก่อน มองดูคล้ายๆเยื่อบางๆ เห็นเส้นเลือดใต้ผิวหนังลางๆ สายตาของแม่ยังมองเห็นได้ชัด ฟันแท้ไม่มีแล้ว ต้องใส่ฟันปลอม หูข้างซ้ายได้ยินไม่ชัด ต้องใส่เครื่องช่วยฟัง ผมพิจารณาแล้วน้อมเข้ามาใส่ตัว โอ้ ชีวิตคนเรา เมื่อเข้าสู่ปัจฉิมวัย มันไม่สนุกเลยจริงๆ เพราะเสื่อมจะปรากฏให้เห็นชัดขึ้นเรื่อยๆ ต้องอยู่กับร่างกาย ที่ชราภาพใช้งานได้ไม่เหมือนเดิม แถมยังมีเวทนาเจ็บไข้ได้ป่วย แวะเวียนมาทักทายสม่ำเสมอ เสียงเฮ้อ ลำบาก ดังก้องอยู่ในหัวของผม นึกสงสารแม่มากที่ต้องอดทนอยู่กับร่างกายที่เสื่อมลงไปทุกวัน จิตใจของแม่คงว้าวุ่น เบื่อหน่ายกับสภาพในวัยชรานี้อยู่ไม่น้อย ในสภาวะนี้ คงมีเวทนาเข้ารุมเร้าโจมตี มีสัญญาสังขารเข้าโจมตี ก่อกวนจิตใจให้หลงเพลินเสพทุกข์อย่างไม่รู้เนื้อรู้ตัว ว่ากำลังจะจมลงสู่ท้องทะเลแห่งความทุกข์ ในปัจฉิมวัยเราแก่ชราภาพลง คงเป็นเช่นนี้ สภาวะที่แม่กำลังเผชิญหน้าอยู่อย่างอาจหาญ อดทนเป็นหญิงแกร่ง ผมนึกชื่นชมความอดทนของหญิงชราท่านนี้ คนที่เป็นผู้ให้กำเนิดผม และผมต้องทำให้ได้อย่างแม่ อดทน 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 ผมนึกถึงบทความอิงธรรมะ เครื่องอยู่ในปัจฉิมวัย ที่เคยเขียนไว้ในเล่มแรกๆ เมื่อถึงปัจฉิมวัย สภาวะร่างกายจะเสื่อมสภาพลงไป จิตใจจะเป็นทุกข์กับความเสื่อมที่ปรากฏขึ้นนี้ เราจึงต้องมีเครื่องอยู่กำกับจิต สำหรับผม หมายยึดเอาที่กาย คือลมหายใจ เป็นเครื่องอยู่กำกับจิต ปัญหาคือ ถ้าในบั้นปลาย สมองเกิดเสื่อม ความจำเลือนลางไป แล้วไงต่อดี นึกกลัว และเบื่อกับความทุกข์ที่ต้องเผชิญบนโลกใบนี้ เราจะเกิดมาทำไม ในเมื่อโลกใบนี้จองจำเราไว้กับความทุกข์อยู่ตลอดเวลาเช่นนี้ ความมั่งคั่งร่ำรวยทรัพย์สินเงินทอง ไม่ได้ช่วยให้ไม่พบเจอความทุกข์ได้เลย ยากดีมีจนอย่างไร ทุกคนต้องมาถึงจุดนี้กันทั้งนั้น ต้องเผชิญหน้ากับความทุกข์ จากความเสื่อมอันเป็นกฎของธรรมชาติ ไม่มีข้อยกเว้นใดๆ ให้ใครผู้ใดเลย แล้วเรา จะพ้นจากสภาวะแบบนี้ได้อย่างไร ผมมองลึกไปถึงชีวิตใหม่ที่เราต้องเปลี่ยนผ่านไป มีเพียงคำตอบเดียวที่องค์สัมมาสัมพุทธเจ้าสอนไว้ในศาสนาพุทธ นึกถึงคำสอนที่กล่าวถึง บุคคลเปรียบด้วยคนตกน้ำเจ็ดจำพวก ระดับต่างๆแห่งบุคคลผู้ถอนตัวขึ้นจากทุกข์ ภิกษุทั้งหลาย บุคคลเปรียบด้วย บุคคลตกน้ำเจ็ดจำพวกเหล่านี้มีอยู่ หาได้อยู่ในโลก เจ็ดจำพวกเหล่าไหนเล่า ภิกษุทั้งหลาย ในกรณีนี้ หนึ่ง บุคคลบางคน จมน้ำคราวเดียวแล้วก็จมเลย สอง บุคคลบางคนผุดขึ้นครั้งหนึ่ง แล้วจึงจมลง สาม บุคคลบางคนผุดขึ้นแล้วลอยตัวอยู่ สี่ บุคคลบางคน ผุดขึ้นแล้วเหลียวดูรอบๆอยู่ ห้า บุคคลบางคน ผุดขึ้นแล้วว่ายเข้าหาฝั่ง หก บุคคลบางคน ผุดขึ้นแล้วเดินเข้ามาถึงที่ตื้นแล้ว เจ็ด บุคคลบางคน ผุดขึ้นแล้ว ถึงฝั่งข้ามขึ้นบกแล้วเป็นพราหมณ์ยืนอยู่ พระสูตร กล่าวถึงระดับการพ้นจากความทุกข์ของวัฏจักรแห่งการเกิด เพื่อนกัลยาณมิตรสามารถศึกษาเพิ่มเติมได้จากพุทธวจนะวัดนาป่าพง ในพระสูตรที่กล่าวถึง บุคคลตกน้ำเจ็ดจำพวก การจะพ้นทุกข์ได้นั้นอย่างน้อยๆต้องฝึกฝนจิตใจให้เข้าถึงชั้นโสดาบัน กระจ่างชัดถึงการละสังโยชน์เบื้องต้นได้ หนึ่ง สักกายทิฏฐิ คือมีความเห็นว่าขันธ์ห้าคือตัวตน สอง วิจิกิจฉา คือมีความสงสัยลังเลในคุณพระรัตนตรัย คือพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ สาม ศีลพัตตปามาส คือมีความยึดมั่นถือมั่นอยู่ในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือศีลพจน์ภายนอกพระพุทธศาสนา หรือการถือข้อปฏิบัติที่ผิด ความทุกข์ทั้งหลาย เหตุแห่งการเกิดทั้งหลาย ล้วนมีจิตหรือวิญญาณเป็นตัวกำหนดให้เป็นไป เพราะเหตุแห่งการหลงเพลิน และการเกิดดับของจิตไปในกองขันธ์ทั้งสี่ จนเกิดหมายยึด เข้ามาเป็นตัวตนของเรา ยังผลให้มีอัตภาพ เกิดดับไปในภพภูมิต่างๆไม่รู้จบสิ้น และยาวนานจนไม่อาจจะเข้าใจถึงระยะเวลานั้นได้เลย ร้อยปี พันปีหมื่นปี ยังไม่อาจเทียบได้แม้เพียงเศษเสี้ยวของสังสารวัฏนี้ ช่างน่ากลัวเหลือเกิน เมื่อน้อมนึกไปถึงการเวียนว่ายตายเกิด ที่นับภพนับชาติไม่ถ้วน แถมยังต้องเผชิญทุกข์ในรูปแบบต่างๆมากมาย ชาตินี้ได้เกิดมาแล้ว ยังต้องพบเจอทุกข์ขนาดนี้ กามภพนี้ยาวนาน มนุษย์นี้ มีอายุไขหกสิบปีบ้าง เจ็ดสิบปีบ้าง แปดสิบปีบ้างหรือร้อยปี ที่ว่านานแล้วนี้ ยังหาเทียบได้ไม่ กับการเวียนว่ายตายเกิดในสังสารวัฏ เฮ้อ ลำบาก ผมเริ่มจะเข้าใจแล้ว เสียงที่แม่บ่นออกมา ขอให้เพื่อนกัลยาณมิตรทุกท่านเพียรประพฤติธรรม สมควรแก่ธรรม ขอให้ไปทางเจริญไม่ไปทางเสื่อม ถึงความเจริญไม่ถึงความเสื่อม ได้บรรลุธรรมชั้นโสดาบันถึงชั้นอรหันต์ พบมรรคผลนิพพานทุกท่านทุกคนเทอญ สวัสดีปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ